สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรควบกล้ำรอเรือรอลิงวอแหวนกันนะครับอักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือลอลิงวอแหวนโดยประสมด้วยสระเดียวกันออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางคเดียวกันมีสองชนิดคืออักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้ เรามาดูอักษรควบแท้กันก่อนนะครับอักษรควบแท้ได้แก่คำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือรอลิงวอแหวนเป็นเสียงควบกล้ำเช่นคำว่ากราบคำว่ากราบมาจากกอไก่รอเรือผสมกับสระอาและบอใบไม้สะกดว่า กรออาบออ่านว่ากราบกลองคำว่ากลองมาจากกอไก่ลอลิงประสมกับสระอและงงูสะกดว่ากรรอองออ่านว่ากลอง คำว่าคลองมาจากคอควายลอลิงประสมกับสระอและงองูสะกดว่าคอลอองออ่านว่าคลองคำว่ากวางคำว่ากวางมาจาก กอไก่วอแหวนประสมกับสระอาะและงองูสะกดว่ากอวออางออ่านว่ากวางคำว่าขวางคำว่าขวางมาจากขอไข่วอแหวนผสมกับสระอาะและงองูสะกดว่าขอวออางอ อ่านว่าขวางเมื่อรู้จักการแจกลูกสะกดคําอักษรควบแท้กันแล้วเรามาดูความหมายกันบ้างนะครับเริ่มจากคําว่ากราบหมายถึงการแสดงความเคารพกลองหมายถึงเครื่องทําเพลงชนิดหนึ่งขึงด้วยหนังใช้ตี คลองหมายถึงลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเลกวางหมายถึงสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่งจำพวกเนื้อมีเขาเป็นกิ่งขวางหมายถึงกีดกันสกัดสกัดกัน้น เรามาดูอักษรควบไม่แท้กันบ้างนะครับอักษรควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือประสมสระเดียวกันแต่เวลาอ่านจะออกเสียงสองแบบคือออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวและออกเสียงซอโซเมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือ เริ่มจากคําที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวเช่นคําว่าสร้อยสร้อยอ่านว่าสร้อยสร้างสร้างอ่านว่าสร้างไซไซอ่านว่าไซด์ ต่อไปเรามาดูการออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือกันนะครับเช่นคำว่าพุทธาพุทธาอ่านว่าพุทธาทราบทราบอ่านว่าทราบเมื่อน้องๆได้รู้จักคำที่ควบไม่แท้กันแล้ว เรามาดูความหมายของคำกันบ้างนะครับซร้อยหมายถึงเครื่องประดับที่เป็นเส้นเป็นสายสร้างหมายถึงทำปลูกก่อไซหมายถึงอย่างนั้นเช่นนั้นทีเดียว พุทซาหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งมีหนามผลกลมขนาดมะขามป้อมรสเปรี้ยวเปร้ยวหว,ว,วานทราบหมายถึงใช้ในข้อความสุภาพเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนเรื่องคำคั่วกล้ำไม่ยากเลยใช่ไหมครับอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ